ทาาิชนมุตรบริษัตทั้งหลายวันที่บันทึกวันนี้ก็ยังเป็นวันที่23ธันวาคม2 5งพัารอยเอ็ดเป็นการบันทึกเพื่อเอาเสือเล่มที่5หน้าที่ตอนที่2วันนี้ก็มาคุยกันถึงพโพรงแผ่นดินในประเทศไทยว่าประเทศไทยเรามีพโพรงแผ่นดินไหม เจ็คเขามีแล้วใกล้ไทยเหลือเกินและเมื่อเจ็ดมีทางมีใกล้ไทยไทยก็คงจะมีด้วยก็ระความว่าก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดแล้วก็มานั่งดูมานั่งดูลองร่องพนดินแห่นนประเทศไทยว่ามีตรงไหนบ้างแต่ว่าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนที่แล้ว ไปพูดยืนยันว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีมีพระท่านมาท้วงว่าไม่ควรจะยืนยันเพราะการยืนยันว่ามีที่ไหนใหญ่หรือเล็กเท่าไหร่เป็นหน้าที่ของนักธรณีวิทยาไม่ใช่หน้าที่ของนิทานจะเพิ่งรับจะเพิ่งบรรยายจะเพิ่งจะเพิ่งรับรองก็เป็นอันว่าในที่นี้ก็ไม่ยืนยัน เป็นในเพียงบอกว่าสายแผ่นดินที่เป็นร่องใหญ่ที่จะมีอันตรายกับคนไทยระยะสั้นๆมีไหมขั้นมันดูไปก็ปรากฏว่ามันไม่มีแต่ว่าทางนี้เว้นไว้แต่ว่าไปทำอะไรเป็นพิเศษเข้าอย่างนี้สมัยทราบเหมือนกันอาแต่เพียงว่าพื้นที่พบจริงๆที่มันจะพังลงมา ถ้ามันพังไปทําให้คนตายมันอยู่ตามธรรมดา้ามันก็ดีเลี้ยแค่ไปปลูกไปปูกบ,บ,บ,บ้านเรือนบ้านรือนบ้านเรือนโรงแล้วตึกตึกที่อยู่ใค้คานใหญ่ๆก็ดีอย่างนี้แผ่นดินผืนนั้นตอนนั้นก็ยังสามารถต้านทานน้ำหนักได้อีกนานมากถ้าจะถามพระจะบอกว่า แผ่นดินส่วนนั้นที่เป็นโพรงใหญ่ที่กำลังต้านทานน้ำหนัก,นนกในการสร้างเมืองใหญ่ๆเหนือโพรงขึ้นมาอีกสักกี่ปีจึงจะถลายตัวท่าท่ก็ยิ้มแทนบอกว่าไม่ควรบอกเนื่องว่าจะบอกไปก็ไม่มีผลเพราะาการถล่มของแผ่นดินเพระาะความน้ำหนักของตึกและอาคารใหญ่ๆ อีกกี่ล้านปีก็ยังไม่ถลม่มในเมื่อตั้งหลายล้านปีไม่ถล่มก็ไม่ควรพูดทีนี้มามาว่ากันเรื่งสายว่ากันเรื่องสายทางที่มันเดินมันเข้าทางไหนบ้างพอบอกเข้าทางไหนบ้างทาง่านก็ค้านอีกเึงัว่าไม่ควรจะบอกจุดที่แน่นอนให้ไปเรื่องอนักธรณีวิทยาก็แล้วกัน ท่านบอกแต่เพียงบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสายใหญ่ที่ผ่านประเทศไทยใหญ่ๆเป็นสายที่หนาตัวจริงๆมีอยู่สามสายแต่ความกว้างของแต่ละสายที่กว้างสูงสุดไม่โตนักไม่เกินระยะความกว้างไม่เกินสามกิโลเมตร แต่และสายและสายที่ใหญ่ที่สุดความกว้างไม่เกินสามกิโลเมตรแต่ด้าว่าบางตอนก็แคบกว่าน,นั้นบางตอนก็ถึงสามกิโลเมตรรถหลังกันตานอนดับแล้วก็สายแยกสายแยกนี่มากถ้าบอกว่าจะบอกจำนวนเลยไม่เป็นสายเล็กๆจุดที่ตั้งของบ้านเมือง ที่คร่มสายใหญ่มีไหมท่านบอกว่าเป็นเมืองใหญ่ๆจริงๆไม่ใช่กรุงเทพมีอยู่สามเมืองทั้งนี้ก็หมายความว่ายังไม่ต้องกลัวชีวิตของคนไทยที่ยังเป็นไทยและยังมีประเทศเป็นไทยยังไม่ต้องกลัวว่าแผ่นดินจะถลม่ม เพราะความรักน้ำหนักไม่ไหวของตึกบ้านที่เรือนโรงแต่ว่าเวลานี้เขาทะเลาะกันเรื่องน้ำแต่เรื่องน้ำนี่ไม่ขอยืนยันเพราะมันหนักมากถ้ะท่านก็นบอกว่าอย่าไปพูดเลยจะเป็นเหตุให้เขาทะเลาะกันถ้าเป็นหน้าที่นักตรณีวิทยาไม่ใช่หน้าที่ของเราก็รวมความว่าหน้าที่จริงๆในการพูด ก็คือขอพูดว่าในประเทศไทยเรามีผืนแผ่นดินข็าในมีโครงแผ่นดินใหญ่ๆอยู่สามสามสายและก็ไม่ใช่เป็นสายที่น่ากลัวนักยังมีความลึกสูงแต่บางส่วนก็ลึกต่ำนิดหน่อยคำว่าลึกบางๆหน่อยๆก็หมายความวาหนามากที่ว่ามันบางหน่อยๆก็สามารถจะเจาะเอาความร้อนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ ความจริงก็ไม่เท่านี้นะ่ะไม่เห็นมีอะไรมากถ้าพูดไปก็จะมีแต่การเลอะเทอะตรงความวบรนดาพี่น้องชาวไทยทั้งหลายก็มีความมั่นใจในความดีของตัวเองที่เราถูกน้ำท่วมน้ำท่วมคราวนี้หนักหนามากท่วมทั้งภาคกลางทั้งภาคใต้ภาคกลางที่ถูกก็เสียหายไม่น้อย แต่ว,ว่าที่เกียวไทยธานีดูนั่นว่าเขาจะประกาศว่ามีคนตายสองคนคนตายเพราะกระแสน้ําไหลเอาลูกไปส่งเอาเมียไปส่งตัวเองถูกน้ําไหลพายไปกันนะมันก็มีความรุนแรงไม่น้อยแต่ว่าเอิญมีที่ขยายไปมากแล้วก็บ้านเมืองต่างๆอยู่ไกลจากฝนใหญ่ก็อยู่ไกลจากสายต้นสายน้ํา ขัานที่มีอันตรายก็แค่ต้นสายน้ําปลายสายน้ําไม่มีอันตรายก็จะมีบ้างแต่ความเสียหายไม่มากนักสําหรับพี่น้องภาคใต้าตทานบรรดาตะพธิดาสัตว์ญาติโยมคนไทยด้วยกันภาคใต้หนักหน่อยนี่ก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนต่อไปก็ต้องมีการเตรียมพร้อมพร้อมเพื่อรับสถานการณ์ แต่ความจริงอย่างที่ท่านนายกสัมท่านพูดเขาอายุเขาพูดกันนะเพราะว่านายกท่านพูดจะบอกเรือ,อยางเรือ,รอทองแบ่งคนจะหาประจําจังหวัดไว้จังหวัดละไหลไหลลำจำจํานวนไม่ได้เวลาเกิดเรื่องขึ้นจะได้ไม่ต้องคนเขายืมที่นนท์เขายืมที่นี่มันไกลกว่าจะทัน่ะไ,ได้มาก็ไม่ทันอีกการฉกเฉินท่านคิดอย่างนี้เขาท่านดี แล้วก็มีใครบ้างไหมที่เตรียมจะรับสถานในการเวลาแผ่นดินถล,ล่มเขาบอกไว้นิดหนึ่งคุยไว้หน่อยหนึ่งพระทำไมว่าน,นิทานนะพระองค์ไหนใครจะไปทวนถามนะนิทานบอกไว้นิดหนึ่งบอกเขาหน่อยหนึ่งว่าระวังแผ่นดินถลม่มพร้อมกับน้ํามาตอนนี้ให้ระมัดระวังให้มาก อย่าทำอะไรให้มันเกิดในความประมาทถ้าน้ำมาด้วยเพนดินถล่มด้วยจะอันตรายหนักเพนดินถล่มก็จมตัวน้ำก็ท่วมอย่างนี้ต้องระมัดระวังแต่ก็ขอบอกว่าเพนดินถล่มของไทยจะไม่ถึงประเทศจีนถ้าปล่อยไปตามสภาพปกติไม่ทำะไรผิดปกติเพนดินส่วนนี้นับล้านปียังไม่ถลม่ม เว้นไว้แต่ว่าทำอะไรให้หนักเกินปกติอย่างสร้างสร้างบ้านสร้างเรืองนี้ไม่เป็นไรถ้ารู้ระเบิดไปเที่ยงบ่อยๆก็ไม่แน่นะักเหมือนกันกลัวความว่าแผ่นดินถล่มในประเทศไทยยังไม่ต้องคิดคิดแต่เพียงว่าให้ทรงตัวความไม่ประมาทไว้ว่าอาจจะพึงมีอาจจะพึงมีเพราะคนสร้างสิ่งต่างๆเกิดให้เกิดขึ้น ก็สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่มีน้ำหนักโสงเกินไปจุดไหนที่เพิ่งห้ามถ้าจะบอกไม่ควรนักธรณีวิทยาเขามีในเมื่อหมดเรื่องแผ่นดินถล่มก็กลับมาดีกว่ากลับมาไปจังหวัดอุทยธานีตอนนี้ก็เข้าวัดท่าสงดีกว่ามาเล่านิทานเพนผืนแผ่นดินไทย มันไม่มีเรื่องจะพูดนี่ก็พูดเป็นส่งนิทานที่ยังกลับมาที่วัดท่าสูงนิทานนะใครจะเชื่อนะก็เข้ามาถึงก็ขอพบภุมธิวัฒดาคือพระภูมิเจ้าที่ถ้าถามว่าเทวดามีจริงหรือให้ไปถามพระพุทธเจ้าถ้าสงสัยพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ถ้าใครสงสัยไปถามตรงพระพุทธเจ้าหนอย เรื่องอราวกันอาต,อตมาเชื่อพ,พระพุทธเจ้าเพราะเป็นสาวกสาวกแปลผู้รับฟังต้องเชื่อเขาถามว่าเชื่อแบบที่โมกะตถทาแล้วมีเหตุมีผลก็ตอบว่าฝึกทั้งด้านจิตใจมาแล้วสามารถสัมผัสนรกได้สวรรค์ได้พรมโลกได้อื่นจากนั้นก็ยังได้แล้วเรื่องอะไรละ่ะจะต้องมาถามกันว่าเห็นเลย ก็ต้องตอบว่าความเป็นอยู่ของคนพูดเวลานี้อาศัยคนด้วยอาศัยเทวดาด้วยอาศัยพระด้วยเทวดารวมทุกพรหมด้วยนะอาศัยหมดทุกอย่างแล้วต่อไปไม่ช้าไม่นานก็จะตายตายแล้วจะไปไหนถ้าเทวดาช่วยทันก็ไม่ลงนรกถ้าพระช่วยทันก็ไม่ลงนรก ถ้าพระฤาษีเทวดาท่านช่วยไม่ทันก็ลงนรกก็หมดเรื่องกันไปนรกมันมีให้ลงเราเผลอเราก็ลงเราไม่เผลอเราก็ไม่ลงแต่ขึ้นอยู่กับกฎของกรรมทีนี้มาเจอาภูมิเทวดาแต่ภูมิเทวดาที่วัดท่าสูงนี้มีงานไม่หนักมีหน้าที่รับตามคำสั่งของผมของกลุ่มพันธุ์ ตัว,วมองเดินเข้าไปทางด้านเหนือเข้าไปที่พระเจ้าพรหมาราชก็เห็นพี่กรมพันธ์คนหนึ่งอ้วนตักใหญ่ตึกเหมือนก็พร้อมโตรจริงๆหนุ่งผ้าอยากรังหน้าตาไม่อยู่ยี่แต่ว่าหน้าตาไม่ยินนั่งอยู่บนแท่นที่เขาตั้งแท่นหินพระเจ้าพรหม นั่งเหยียดขาโชว์เข่าหน่อยๆน,นี่กระบองข้างขวามือก็หันเขาไปถามว่าพี่ชายเป็นยามเลยท่านก็บอกว่าที่วัดเนี่ยเขาหายให้ผมเป็นยามครับผมอยู่ยามอยู่คนเดียวนอกนั้นเข้ามาอยู่ยามเขาอยู่ตามสบายก็ถามว่าทําไมไม่เขามาอยู่ยามบ้างล่ะท่านก็ตอบว่ามันเป็นหน้าที่ของผม ถามท่านว่าทั้งหมดเทวดาชั่นจตุมราชที่เขตนี้มีเท่าไรท่านบอกว่าเป็นพันพันคนก็ถามมาอยู่กันได้ยังไงเป็นพันพันเนี่ยก็ท่านก็นเลยตอบยิ้มยิ้มท่านบอกก็อยู่อย่างเทวดาก็หมดเรื่องไปท่านถามว่ามีหน้าที่ถามทด้ว่ามีหน้าที่อะไร ท่านตอบว่ามีหน้าที่รักษาเขตเขตนี่ไม่ใช่เขตเฉพาะวัดอย่างเดียวนะมันยาวออกไปเป็นรักมีหลายสิบกิโลถามว่าเขตนี้มีความสำคัญยังไงนะเจี่ยงต้องใช้ตรรดาเป็นพันรักษาเขตไกลไปเป็นสิบกิโลท่านจะชี้มือลงไป,ป้งล่างก็มองตามนี้คนท่าน ไม่เห็นอะไรเห็นแพ่นดินท้าจึงถามว่าพี่อ้นเชี่ยดูแผ่นดินใน้พผ่นดินตรงนี้เลยฉันเดินทุกวันนะแต่พิอ้นให้ดูอะไรพี่อ้นก็บอกว่าดูเลยดินไปหน่อยสิด้วยอำนาจเทวานุภาพบรรดาท่านผู้ฟังสามารถบัรดาให้เห็นสิ่งสีเหลืองพึืไปหมด มันเหลืองอร่ามคล้ายๆทองร้อยเปอร์เซนเต็มบริเวณไม่มีว่างเลยและก็มันมีส่วนซ้อนกันสูงมากเหมือนกับตั้งกองอิดอีกกองมาสูและอีกกองต่อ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 เป็นผืนใหญ่แต่ว่าเป็นส่วนลึกมาก ถ้าจะขุดกันจริงๆเทพเทวทาเทวดาไม่พาหนีก็ต้องขุดกันเป็นกิโลเลึกเป็นกิโลกิโลเมตรนะแล้วก็ถ้าจะถามว่าเป็นคองทองคําธรรมชาติเป็นทรายหรือไรก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เป็นทองแท่งแล้วก็ทองแท่งใหญ่ๆหันก็ไปถามพี่อ้วนพี่อ้วนถามพี่อ้วนว่า ทองแท่งใหญ่ๆเนี่ยมันเดิมเดียวเป็นทองแท่งหรือว่าเป็นทองสิ็นที่ทองเล็กๆท่านบอกก็มีสองส่วนเป็นทองแท่งใหญ่ๆมาจากเดิมก็ดีบางส่วนก็เป็นทองส่วนย่อยที่เขาทาให้มาเป็นแท่งใหญ่ก็ถามว่าใครทาเรื่องบอกว่าเทวดามีนหน้าที่ของเทวดาที่เป็นช่าง จะต้องจัดทําทองให้เป็นแท่งใหญ่ๆใช้รักษาสบายๆเมยก็ถามด้วยว่าได้ทองแท่งใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยมันเต็มไปหมดมันกี่แสนตันก็ไม่รู้อะท่านเอาใส่หน้าเราพูดทั้งแสนตันก็ยังไม่พอเลยยังไม่พอกับจำนวนอของทองถามว่าสมบัติส่วนนี้อะไรจะใช้ได้ ท่านบอกก็ต้องรอไปทีเมื่อพ้นจากกพุทธศาสนานี่หมดไปแล้วพระศาสนาพระสมณะโคดมตอนช่วงกลางจะมีพระบาเจกับพระติเจ้าก่อนพระเสียอนันตรัตช่วงนั้นก็จะมีพระเจ้าจากักรพรรดิอุบัติขึ้นมาในโลกแล้ก็ทองทั้งหมดนี่เขาทองเขาเก็บไว้เพื่อพระเจ้าจากักรพรรด ก็ถามได้ว่าถ้าเวลานี้ขอแบ่งมาใช้บ้างได้ไหมท่านก็บอกว่าผมมีหน้าที่เพียงแค่เฝ้ามีหน้าที่อย่างเดียวอยู่ยามอย่างอื่นก็ไม่มีหน้าที่ทํายามก็มีหน้าที่ซัังเกตการว่าใครจะย่องเมาทองบ้างเนื้อใครจะทําอะไรในเขตนี้ผมรู้หมด ใครทำดีใครทำชั่วพระองค์ไหนประพฤติดีพระองค์ไหนประพฤติชั่วคนที่มาใครประพฤติดีใครประพฤติชั่วนั่งอยู่นอนอยู่คิดเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรผมรู้หมดไอ้ถามว่าพี่อ้วนคนมาหลายคนนะคนมาหลายคนพี่อ้วนรู้ยังไงแกก็บอกว่าอย่าลืมว่าผมเป็นเทวดานะผมไม่ให่นคนทเทว,วดาย่อมมีอารมณ์เป็นทิพย์ ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นอยากจะทราบความเป็นมาของคนภายในได้ความเป็นมาของคนภายนอกคนที่กําลังไปและคนที่กําลังมาแล้คนที่กําลังจะมาพี่อ้วนทราบไหมถ้าบอกว่าเรื่องเล็กทราบทุกอย่างถามอะไรถามได้เลยใครโกหกท่านบ้างใครพูดจริงบ้างผมบอกได้เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้ไปผมรับอาสามีอะไรถามผมก็ได้แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่ต้องถามผมนะมั้งเพราะว่าท่านา้าวมาราชทั้งสี่อยู่ใกล้ท่านอยู่แล้วเพราะ้ทวมาราชเป็นก็เป็นนายผมท่านถามอะไรท่านบอกอยู่แล้วแต่เพียงว่าทราบถึงว่าเทวดาถ้าไม่ถามก็ไม่บอกอย่างพี่เพคพี่เพคในเรื่องรามกเกียรติ์จริงแล้วไม่จริงก็ไม่ทราบ ที่ไปอยู่กับพระรามเป็นหมอนดูพระรามให้ช่วยดูวิพเพศกระกราบทูลขอพรว่าถ้าไม่ถามก็ไม่ทูลถ้าเรื่องอะไรถามก็บอกเรื่องไรไม่ถามก็ไม่บอกเพราะการรบของพระรามพบก็ญาติของวิเพศนี่กเ็เหมือนกันท่านพี่ชายยามท่านบอกว่าเทวดาเนี่ต้องถามถ้าไม่ถามแม้วท่านจะรู้เพียงใดก็ไม่บอก แต่บางกรณีที่มีความสําคัญท่านบอกก่อนเหมือนกันถ้ามีความจําเป็นต่เรื่องธรรมดาธรรมดานี่ท่านไม่บอกก็ถามท่านต่อไปว่าก็เป็นอันว่าทองทั้งหมดนี่เขาเก็บเพื่อพระเจ้าจากักรพรรดิใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่แล้วก็เขตที่อาขาท่านบอกที่อาขาไปไกลก็ป้องกันคนที่คิดจะมานําทองไป ก็ถามว่าถ้ามีคนมาขุดทองแล้วทำพิธีต่างๆท่านยิ้มท่านบอกท่านสบายมากทำพิธีเมื่อไรผมก็ทำพิธีเมื่อนั้นถามว่าพิธีของพี่อ้วนมีอะไรท่านก็เลยบอกกระบ,บองนี่ฮะอยจะตีหน้าให้หน้ามดึดเทวดาฆ่าคนตายไม่ได้ตีทีไรทุกพลภาพทุกทีทั้งหมดเรื่อง ทาโด้ตีแรงและตีเบาท่านบอกแค่กระทบก,ก็บพอแล้วมันสุดแล้วแต่ใจผมจะนึกใจผมจะนึกแค่เป็นขนาดไหนผมไม่ได้แกล้งเขาแต่เขาแกล้งผมผมมีหน้าที่เฝ้าผมก็ทําตามหน้าที่ตามธรรมดาเทวดาไม่โกรธใครรวมความแค่หน้าประตูบรรดาทั้พุทธวิชิตทั้งหลายเจอพี่อ้วนเขา อ้วนในใจดีเขาจะความจริงเห็นว่านานแล้วนะเดินผ่านไปผ่านมาเลย,เลยวิอ้วนแกนั่งตรงนี้แกยืนยามอยู่ที่เดียวเลยถามว่าพี่อ้วนยืนยามตรงเนี้ยคนมาลังวัดเห็นเลยก็าบอกว่าที่ไหนเขาก็เห็นอ่ะแล้วเป็นอาว่าผ่านไปพูดมาสิ้เวลาต่อไปก็กลับเข้าที่กลับเข้าที่ก็บพบท่นานท้ามาราจังสีคือท้าววิรุณหกท้าววิรุณปัก แล้วก็เท่าทศรถเท้าวสสวรณ์เห็นท่านยืนยิ้มแล้วก็โูย่าตาทดวดมีดามันดาก็มากันเต็มแม่ก็พระเนก็ามาท่านถามกันว่าจะต้องการรู้อะไรอีกก็บอกว่าต้องการคุยกันเป็นนิทานตอนนี้ไปก็จะเที่ยวเป็นดินเป็นจังหวัด จย่หวัดไหนไมีทรัพย์สินอะไรบ้างพอที่จะคุยกันได้แต่ส่วนใดที่คุยไม่ได้ก็ไม่พูดส่วนใดที่เขาจะเอาได้ก็ไม่พูดแต่ส่วนใดที่เ,าเอาไม่ได้จะพูดคำว่าเอาหมายว่าทําลายทรัพย์สินเขาอย่างทรัพย์สินเขาถ้าเป็นแร่ธาตุก็อาจจะพูดได้หรือไม่พูดก็ได้สวรัตท่านอนุญาต เจ้าบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนนี้ไปก็เพิ่งรู้สึกด้วยว่าใต้วัดท่าสงเนี่ยนอกจากจะมีทองคำแล้วทองคำนี่พวกไม่ใช่ทองคำธรรมชาติเป็นทองคำที่เขาฝากกันไว้อามาราาักษาและก็ไม่ใช่ทองคำจุดเดียวที่เป็นของพระเจ้าจากักรพรรดิมีทั่วไป และก็มีอยู่หลายประเทศแต่และกลุม่มแต่และกลุ่มเนี่ยมีอยู่หลายประเทศเพระพาะวา่าเจ้าจักรพรรดิเกิดครั้งแ้วเป็นผู้ครองโลก <c oughs> ชาวโลกทั้งหมดมีพระมหาการสัตย์องเดียวที่เป็นใหญ่คือพระเจา้าจักรพรรดิและพระเจา้าจักรพรรดิก็ปกครองโลกโดยธรรมเวลาที่ใครเขาไม่มีจะกินเขามีจะใช้พระเจา้าจักรพรรดิก็สั่งขุคลัง จะไปหาเงินมาจะมาหาทองมาช่วยเลี้ยงเขาคว้ค,ครังนี้ก็มีที่มเจากพุยานแจ่มใสมากสามารถเห็นอะไรตัวอะไรได้ตา,าต,าตามความตามความต้องการจึงเดินนําคนไปชี้ตรงนี้บอกว่าตรงนี้ทอง,งคําจงขุดขึ้นมาท่าน,นี้ก็เป็นเรื่องเทวดาถ้าทองคํามากอย่างนี้จะขุดขึ้นมามากมากันไม่ได้ เขาก็เจวดาจะให้หินเฉพาะจุดไแค่คอทุ่มควรว่าควรนาไปเท่าไรเห็นเท่านั้นนอกจากนั้นเห็นเป็นดินหมดแล้วก็แต่เรื่องคราวถ้ามีความต้องการมีความจําเป็นเขาจะให้ตามความตามตามทุมควรนี่เป็นที่จุดหนึ่งจุดเล็กๆก,ก็ถามท่านว่านอกจากนั้นใต้วัดมีอะไรบ้างถ้าบอกวัดนี้ตั้งอยู่ยนยนย,นย,นยนอดภูเขาเหล็ก มีแร่เหล็กมากแต่ก็อยู่ไม่ลึกจำเป็นวัดซะแล้วนี่ขุดก็ไม่ได้ไ <c> ด <oughs> ้ค่าก็ไม่สูงไม่คู่ควรกันแต่ถามได้ว่าถ้าอย่างนั้นจังหวัดอุทัยธานีมีอะไรที่มีความสําคัญบ้างท่านก็ตอบว่าแร่ธาตุในจังหวัดอุทัยธานีมีเยอะแต่ดินแดนที่เพิ่งบอกท่านบอกบอกไม่ได้ ก็อยากจะบอกประธานที่ทั้นนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขค,คนเองอย่างแรกที่มีความสําคัญแต่ยังไม่นิยมใช้อย่างอยู่ใยเนียมอย่างนี้ไปหลังวุัทยธาน,นีก็มีถ้าแรกดีบุกก็แรดต่างๆที่เคงใช้มีแต่ว่าไม่มากนัก <c oughs> แต่ว่าแรกอยู่เนียมมีเป็นหลายชั้น มีหลายชั้นเดียวกันชั้นบนชั้นล่างชั้นต่อต่อไปมีเยอะฮะดูแลมีเยอะมีกลุ่มหนึ่งมีกี่กลุ่มเนาะท่านบอกว่าเอากลุ่มใหญ่ใหญ่จริงๆมีอยู่สามกลุ่มในเขตปลายทางในป่าของสามอำเภอท่านก็ไม่บอกท่านห้ามบอกอำเภอที่แรกคิดจะบอกว่าปลายปลายจะไม่เป็นไรแต่บอกเป็นหน้าที่ของเขา ขอเราเป็นเรื่องของนิทานจริงและไม่จริงใครก็ตำหนิก,กันไม่ได้รวงความว่าแร่สำคัญนอกจากอยูอยู่เรเนียมเอ้ามองไปมองมาจังหวัดไทยธานีที่มีแร่ทองมีฮะคิดว่าจะไม่มีมีที่ไหนอีกอำเภอหนึ่งเึ้่ก็ไม่ไกลจากอยู่เรเนียมนักมีกลุ่มทองคำแต่ไม่มาก ถ้าทำแบบอุตสาหกรรมเป็นเป็นอะไรเนาะเป็นโรงงานที่เขาขุดนะ่ะเป็นเหมืองแบบนั้นก็พอได้แต่ถ้าว่าต้องอดทนแต่จะแต่ว่าท่านบอกว่าต้องใช้เวลานาน,านจะเพิ่งทําถ้าท,ทําทองทาเวลานี่ที่จังหวัดุทยธานีแลนะขาดทนุนต้องรอเมื่อถึงเวลาสมควร ทำเมื่อเวลาสมควรพรบรรดาท่านผู้บริษัทดูเรื่องของน้ํามันเรื่องของน้ํามันนี่รู้เรื่องมาตั้งปี2,518แต่ว่าเทวดาท่านยืนยันว่าต้องพอศ .2,524 ไปขอร้องท่านอย่างไงท่านก็นยอมรับไม่ได้ก็เ,เป็นคำว่าต้องถึงพอศ .2,524 ในเรื่องตรงคํานี้พระทำไมบอกเวลาเอาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท,าาษทหลายโดยทุนนา มองดเวลาหรือแค่ยี่สิบวินาทีก็หมดเวลาเขาลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี